แบล็คแพนเตอร์เจ็บไหม มันเจ็บ เจ็บเยอะมากเลยอ่ะ มันเจ็บรู้ไหม มีเนปจูนเขาถึงทำแบบนี้อะคุณลุงอ่ะ แค่ไปแตะตัวน้องสาวแค่นิดเดียวก็ไม่ได้ งกจัง ไม่ได้เป็นแค่เพียงของเขาแค่ทูเดียวไม่ได้เนาะ แต่นั่นมันน้องสาวผม มันไม่ได้ มันไม่ถูก มันไม่จริง มันไม่ใช่อ่ะเขาทำทำไมอ่ะนั่นมันน้องสาวผมนะครับ ผมก็ต้องแตะตัวน้อยที่ถึงจะทะเลาะมานานก็เป็นน้องสาว รู้หรือเปล่าแบล็คแพนเตอร์ ยุงเยอะ เดี๋ยวปัดให้ เดี๋ยวปัดให้ ไม่เอา เดี๋ยวปัดเอง เหงา ไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วยแล้ว งั้นไปคุยกันดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้สองตัวนั้น ไอ้สองตัวนั้นนะครับ ไอ้เนปจูนเนี่ย มันชอบมิวมิวนะครับ แต่น้องชอบน้องสาวของตัวนี้ใช่ไหม เราไม่ได้แตะตัวน้องสาวมานาน 10 เดือนแล้วเนี่ย ไม่ได้แตะเลย นี่มันกัดอะไม่กล้ากัด เมื่อกี้เนยว่าชาว่าไอ้นี่เหรอ ขอโทษครับคุณลุง <laughs> ขอโทษ ขอโทษ อย่าจีบน้องสาวอย่างนั้นเหรอ ไหนว่าไงนะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมจะไม่พูดอีกแล้วนะครับ ขอโทษ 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 เยี่ยม เยี่ยมไอ้แบ็ค หลังจากพวกเรามีลูกกันสองคนแล้ว อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมไปถ่ายฉันด้วย ไม่อยากเป็นอ่ะ แกโดนแน่ ขอโทษครับ ผมจะเป็นเดี๋ยวนี้เลย ผมจะทำให้ดีที่สุดเลย แล้วก็เลี้ยงคุณหนูให้ดีที่สุด เยี่ยมมาก